วัดราชบัลลังก์เนี่ยมีมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาแตกทัพเนี่ยพระเจ้าตากสินจะรวบรวมไพร่พลไปกู้กรุงศรีอยุธยาคืนเนี่ยผ่านมาหมู่บ้านเราก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่า เป็นทางเดินทัพของพระเจ้าตากน่าจะมี ใครนำบัลลังก์มาถวายท่านซึ่งเป็นลายลวดลายมันจะเป็นลักษณะแบบของคนจีนนะฮะพอมาถวายไว้แล้วท่านคงให้ไว้เป็นทรัพย์สินของวัดมาช่วงหลังนี่ ทางพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติก็ได้นำเก็บกลับไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ คงจะเหลือไว้ซึ่งเป็นตังรองพระบาทเนี่ย ชาวบ้านก็เลยสันนิษฐานว่าพระที่ประจำประดิษฐานอยู่ที่อุโบสถหลังเก่าเนี่ย น่าจะเป็นพระพุทธรูปที่ พระเจ้าตากนำติดทัพมาด้วย เพราะเราสังเกตได้จาก พระพุทธรูปโครงหวาย เนี่ยมีห่วงที่ฐาน สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการ ยกเดินทัพไปไหนไปไหนง่ายและที่ข้างในที่เป็นโครงหวายก็เพราะมันเบา ฉาบด้วยปูนเปลือกหอยบางๆเนี่ย น้ำหนักไม่หนักมากฮะปัจจุบันก็กรมศิลป์มาทำอุโบสถหลังเก่า300 ปีเนี่ย ให้มาตรฐานขึ้นเราก็เลยนำพระพุทธรูปโครงหวายองค์เก่าเนี่ยไปประดิษฐานไว้ที่เดิม
ไปเที่ยวเมืองไทยกันเถอะดีกว่าเยอะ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 